พื่อนส่งแชทมาหาเงียบกริบวันนี้เงียบทั้งวันเลยทั้งที่เพื่อนก็ส่งมาส่งมาส่งมาอยู่นั่นแหละ แต่เงียบกริบเลย มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ ที่ Play Store แล้วแตะในช่องค้นหาครับ พิมพ์ลงไปว่า Messenger จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ให้ผู้ชมมาดูว่ามีคำว่าอัปเดตไหมถ้ามีคำว่าอัปเดตกดอัปเดตได้เลยครับ แต่ถ้ามีคำว่าเปิดแบบนี้แสดงว่าอัปเดตล่าสุดแล้ว หลังจากนี้ให้กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลย หลังจากนี้ให้เราไปหาแอป Messenger ครับ ไปที่แอป Messenger กดค้างไว้ที่แอป Messenger จะมีตัว i แล้วเขียนว่าข้อมูลแอปเข้าไปครับ แล้วไปที่การแจ้งเตือน กดปิด แล้วเปิดครับ แล้วดูครับว่า เปิดทั้งหมดแล้วหรือยัง ถ้าเปิดหมดแล้วแบบนี้กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลย หลังจากนี้ให้เราทำการกดปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาครับ แต่ถ้ามือถือของใครมีคำว่า restart แบบนี้กด restart ได้เลยครับคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี